เรื่องวันเนี้ยเออมีแต่เรื่องดีๆเลยวันเนี้ย
ก็ดีทุกเรื่อง
ไม่มีอะไรดีกว่าในไอจีแล้ว
แต่เรื่องสีชมพูชมพู
เป็นยังไงบ้างเริ่ม
ไป
เลิกงามยามดี
ไม่เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เตรียมตัวถึงไหนแล้ว
เอาเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังท่องบทสวดอยู่ครับผม
อ่า
ก็บทค่อนข้างยาวมากๆเพิ่งกลับมาจากแฟนมีตญี่ปุ่นด้วยก็มีเพลงญี่ปุ่นต้องร้องก็เลยเหมือนมัวแต่ท่องเนื้อญี่ปุ่นอยู่
เออ อ๋อ มีตีไหมมีตีไหม
จะตีกันไหมลูก
อามะพันเตนะเดสกะอะไรไหม
รอ
ไม่หรอ
รอ
ไม่มีเหรอ
แต่เบอร์เหมือนกันครับก็แต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมาเริ่มท่องจริงจังแล้ว
ใช่ไหม แล้วแบ่งเวลาไงพี่มิวเพราะว่า บทสวดก็ต้องท่องอะไรเงี้ย
งานก็ต้องทำสวย
ครับ
เพราะภาษาญี่ปุ่นเราก็ไม่ได้ เรียนมาแต่แรกเราต้องมาจำอีก
ก็ของเพลงญี่ปุ่นเนี่ยเน้นฟังเยอะๆ
เออ
ของบทสวดก็จะมีเหมือนเป็น YouTube ให้แล้วก็เป็นสำเนียงตามแล้วก็นั่งท่องตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มีวิธีไหนจำไหมคะ
ไม่มีเลย ก็คือ muscle memory ล้วนๆ
โอ
<laughs> ท่องไปเรื่อยๆค้รับท่องไปเรื่อยๆครับผม
เออ ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่มิว
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเขาส่งมาก็น่าจะประมาณครึ่งๆนะครับครึ่งๆ
เออ
เดี๋ยวมีนัดซ้อมด้วยมีนัดซ้อม3-4รอบ
ต้องฐานหน้าปะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
คิดว่ามันยากไหมพี่มิว
ตรงๆเลยยากมากเลยแล้วเป็น
อืม
พอเป็นบาลีปุ๊บเหมือนหลายๆคำเรายังไม่เข้า
อ่ะ
อ่ะ
ใจความหมายก็อาจจะต้องเหมือนหาคำแปลด้วยจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราสวดอยู่ตอนนี้หมายถึงอะไรครับ
อืม คืออะไร
อ๋อ
อย่างไรเขาบอกว่าตอนกำลังจะบวชพระเนื้อหอมตอนนี้เรามาระมัดระวังตัวเองยังไงดูแลตัวเองยังไง
เออมันจะต้องมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อหอมไหมนะ
หอมอ่ะ
โอ้พี่ไม่กล้าดมหรอกลูก
อาจจะมีเรื่องอะไรเข้ามาเงี้ยเรามีระมัดระวังตัวเองยังไงไหมคะก่อนบวช
ก็เหมือนก็มีสติครับผมก็ดูแลตัวเองให้ดีๆครับ
อืม
คิดว่าน่าก็น่าจะโอเคแล้วครับผม
มีความกังวลว่าต้องแบบสมมติถ้าบวชแล้วต้องไปอยู่กุฏิคนเดียวนู่นนี่นั่น มีความกลัวมั้ย
กลัวไหมหรือว่าแบบ
ก็มีเสียวๆเหมือนกันนะเพราะหลายคนบอกว่าพอเป็นพระใหม่ปุ๊บชอบมีแบบ
มี
อะไรมาแวะมา
อื
อ่า
มา
ม
มีอะไรแปลกๆมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
หา
จริงจริง
ยังไม่เจอใช่ไหม
<laughs> ขอให้ไม่เจอ
อ๋อ
จริงเราสัมผัสได้มั้ยเพราะว่าเราก็สายมูเราสัมผัสได้มั้ยถ้าต้องมาเขามา
หรือไม่อยากเจอ
ก็ถ้าสัมผัสไม่ได้ก็ดีครับผม <laughs> จะได้หลับสบายหน่อย <laughs> ไม่อยากสัมผัส
ไม่อยากสัมผัสได้
ทำไมมิวเลิกบวชในช่วงนี้คะเพราะอะไรเพราะมันงานมันเริ่มลงตัวแล้วหรืออะไรยังไง
บอก ก็ เหมือนช่วงที่ผ่านมาก็มีงานทั้งการแสดงงานสายแฟชั่นงานเพลงมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อยากจะเป็น ประมาณ2ปีได้แล้วที่ถ่ายทำไม่หยุดเลยครับผมก็รู้สึกว่าขอเบรกสักแป๊บหนึ่ง
อืม
แล้วก็ติดต่อเรื่องงานแสดงหลังจากนี้ไปด้วยว่าขออนุญาตถ้าเหมือนหัวเป็น skinhead โอเคไหมอะไรเงี้ยครับผมเรื่องทางงานแสดงโอเค
เออ เออ อืม
ก็รู้สึกว่าก็เป็นช่วงที่เหมาะ ก็อาจจะ ประมาณสัก2 วีคเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้ขอลองไปศึกษาด้านธรรมะดู
เออ
มีคนจองถือหมอนไหมครับ
ต้องถือหมอแล้วครับ
ไม่ต้องจองมั้ง
หรือล็อกคิวไว้แล้วล็อกคิวไว้
คิวถือหมอนมีหรือยังหรือ
มีแล้วหรือ
แล้ว
ล็อกตัวไว้แล้ว
เปล่า
เออ
ก็ล็อกไปแล้ว
เออ
คือแน่นอนเหรอ
ล็อกมงล็อกมง
ไปดูใน IG คงเห็นแล้วล่ะครับ
เออ มีกลัวแบบเรื่องบวชแบบว่ามันบางคนบวชพอเข้าไปจริงๆแล้วแบบมีติดใจอะไรเงี้ยคือเหมือนบวชไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรามีความคิดอะไรแบบนั้นไหมพี่มิว
ก็ได้คุยกับพี่เต๋อมาเหมือนกันตอนใหม่กับพี่เต๋อ
เออ เออเออ
พี่เต๋อเขาก็บอกว่าติดใจเหมือนกัน
เออ
แต่เหมือนเขามีรับงานไว้ก็เลยต้องสึกมานะครับผมก็เลยใช้แผนเดียวกัน
อ๋อ เออ
ก็เลยรับงานเผื่อไว้ก่อนแล้วยังแบบ
เพื่อบังคับ
ก็มีหน้าที่ที่เราต้อง
รับผิดชอบ
รับผิดชอบครับ
อย่างนี้พอสึกมาแล้วต้องเขาจะต้องเว้นไว้กี่เดือนถึงเริ่มทำงานหรือว่า
ก็ไม่เว้นนะก็รับมาเลยก็บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยว
หรือรับเลย
skinhead
คิวไม่มีนะครับผมเดี๋ยวขอเขียนคิ้วเอา
หรือว่าเราอาจจะแบบมีแบบ
อาจจะเป็นลุคใหม่เป็นลุคใหม่
วิธีใหม่
เออ
เออ
ก็ผมเองเหมือนกัน
แนวใหม่
อ่ะพอบวชเสร็จแล้วมันก็ต้องอันนี้หรือเปล่า
อ่ะถามเลยถามเลยถามเลยเรื่องไอจี
โอ้ยคนเยอะเบียดเบียดกันเลยเหรอ
เปลี่ยนจังเลย
คนเยอะ
ฮะ
เปลี่ยนจังเลย
เบียด
เบียดเหรอครับ
เบียด
บวชแล้วเบียด
บวชแล้วเบียด
บวชแล้วเบียดเหรอครับเบียดตอนไหนดีอ่ะ
เอาแล้วแต่เลยคิดได้
เฮ้ยกฎหมายรับรอง
แล้วแต่
หมด
แล้วนี่
เรา
ก็ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อม
แต่ในไอจีน่าจะพร้อมแล้วเนาะ
มันก็เกินไปเลย
ก็ อาจจะต้องเตรียมตัวหลายๆอย่าง
เอ้
เรื่อง
ย
ถาม moment ที่
จัด งาน
เออ moment ที่ลง moment ที่ลงรูปหน่อยพี่มิว
ครับ
วันเกิดวัน
เออหลายคนแบบว้าวมากพอสไลด์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อวยพรวันเกิดเขาอะ
ครับ
เออสไลด์ไปเรื่อยๆเลื่อนภาพไปเรื่อย
ที่
เออ เหมือนมันไล่ดีกรี
ใช้คำว่าเลื่อน เลื่อน
เอาไล่ดีกรีไปเรื่อย
สไลด์มันจะดูอีกแบบหนึ่งเลื่อน
ทำไมอ่ะ
ๆเอาเลื่อนไป
เลื่อน
สไลด์
เรื่อย
ถ้าสไลด์มันจะดูแบบ
คิดเป็นท่าอื่นเลยสไลด์คิดเป็นท่าอื่น
ก็ภาพมันเป็นสไลด์ไงเออถูกแล้วแหละเออ
ๆโอเคโอเค
เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าลุ้นแต่ละภาพที่เลื่อน
เลื่อนผ่านเออแต่ละภาพ
ครับ
มันมี moment ในการเลื่อนรูปยังไงบ้าง
มันเริ่มว้าวขึ้นว้าวขึ้น
เบาขึ้นเบาขึ้นเหรอ ก็ตามแบบนี้แหละครับพยายามแบบไล่เหมือนไล่เลเวลลูก
ถูกแล้ว สไลด์ถูกแล้ว
เออ
สไลด์ภาษาอังกฤษ
ครับผม
แสดงเราก็วางแผนมาแล้วว่าเราจะลงยังไง
เออ
ก็ค่อยๆเรียงไป
เออ
จากเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยขึ้นเรื่อย
เออ
อ่า
ค่อยๆให้มันมี story เรื่องราว
ๆใช่ครับผม
อ๋อแสดงว่าเราเรียง storyboard ก่อนโพสต์
เออ
มีใช่
อ่ะ
ใช่ไหม
คือเอาแบบขอเรียบร้อยเรียบร้อยก่อน
เออแล้วเรื่องราวแต่ละภาพมันเป็นยังไงพี่มิว
เออ เออไหนลองอธิบายซิ
ก็เหมือนเป็น moment ช่วงที่ผ่านมาครับผมว่าทำอะไรกันยังไงบ้างครับ
อุ๊ยทำอะไร
แสดงว่าสต็อกไว้นานเหมือนกัน
ก็ ใช้ชีวิตด้วยกัน
อ่า
แสดงว่ารูปนี้คือสต็อกไว้นานเหมือนกัน
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปีที่ผ่านมาครับผม
อ๋อ
ก็คือ
แสดง
มีอีกเยอะ
ตั้งใจจะเอามาลง
ว่าในโทรศัพท์ก็จะมีเยอะกว่านี้ลูก
เยอะมากเลยอ่ะไม่
นี่
ว้าว
กลัวมือถือหายมากเลย
อุ้ย
เออ
อุ้ย
มือถือหายความลับหลุดหมดเลยนะ
เออ
หรือว่าต้องไล่ลงให้หมดมันจะได้ไม่ต้องมีความลับ
ก็ขอเลยครับอย่าเอาไปเลย
เออ
เก็บไว้ที่ผมนั่นแหละ
feedback เป็นไงพี่มิวพอลงไปเพื่อนแซวกันกระหน่ำยับเลย
ก็ ทักมาเยอะเหมือนกันครับผมแต่ทุกคนก็ยินดีก็น่ารักมากๆเลยครับ
เพราะหลายคนฝากมาถามว่าคู่เราไม่มีเสื้อผ้าใส่หรอ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
เพราะว่าไอ้อะร้อนไปเมืองหนาวยังร้อนเลย
มันขาดแคลนหรือว่ายังไง
เมืองหนาวยังถอดเสื้อ
เออ
เออ
มันก็บางทีก็ชุดนอนเลยพวกนี้ไง
อ่าชุด
ชุดคู่อะไรอย่างงี้เนาะ
ชุดนอนชุดนอน
นอน
อ๋อนอนไม่ใส่เสื้อ
ชุดนอนได้นอน
ใส่ ใส่อยู่นะในรูป
มันจะได้แบบว่าสบายตัวเนาะ
สบายตัวสบายตัวใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้าม
อ๋อ อ๋อ
เราจะได้เห็นใน YouTube แบบพูดอะไรที่พี่พูดไปเมื่อกี้
ใช่
เออให้บอกเปิด
ในรายการเราอะ
ในรายการเราอ่ะ
ช่องด้วยกันใช่ไหมเปิดรายการด้วย
ใช่ในรายการเรา
เออ
ใช่ใช่ครับผมชื่อ
กัน
Sunny Side Up ครับผมก็มีบางทีแบบเสื้อกล้ามบ้างกางเกงบ็อกเซอร์บ้างอะไรเงี้ย
อยากเห็นลุคชุดนอนใน YouTube อะค่ะจะเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ ต้องรอติดตามนะครับผมก็อาจจะได้เห็นวับวับแวมแวมบ้าง
อ่าจริงๆจริงๆมันเป็นความคิดใครในการทำ
อยาก
YouTube
ก็ทั้งสองคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราเดินทางกันเยอะแล้วมันก็จะมี หลาย ๆ เรื่องราวที่รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ด้วย
เออ
ก็สนุกเหมือนกัน
อย่างภาพหน้าชนกันจะเห็นเป็นวิดีโอไหมพี่
ดูละเอียดมากเลยนะมึงอ่ะ
โอ้
ไม่ว่ามันหน้าชนกันแบบ
ภาพไหนนะ
ภาพหน้าชนกัน
หน้าชนกัน
อ่า
หน้าชิดๆมันจะมีเป็นวิดีโอไหม
หน้าชนกันลักษณะไหนคะ
ไม่แน่ใจก็คงจะมีบ้าง
จริงๆใครเป็นคนเรียงลำดับเรื่องราวหรือเลือกเรื่องราวที่จะทำในแต่ละ EP
ของแต่ละ EP ใช่ไหมก็ช่วยกันทำเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนก็เน้นไปที่ว่าเรียงวันแล้วกัน
อืม
ก็ถ้ามีสปอนเซอร์ก็เน้นสปอนเซอร์ก่อน
อ่า ก็ผ่านการแอปพูฟจากตุลด้วยไหมเวลา
แอบพูคนนั้นก็แอบพูเก่งเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ไหม เวลาเราจะลงรูปหรืออะไรเราทำคอนเทนต์อะไรคือต้องบอกเขาก่อน
แต่ ใช่ก็บอกก่อนแหละว่าเดี๋ยวจะลงนะอะไรเงี้ยจะได้ยินยอมได้ความยินยอม
เออ
เขามีไม่อนุญาตบ้างไหมพี่มิวอย่างเช่นแบบอยากลงรูปนี้จังเลยแต่เขาบอกไม่เอาหรือแบบ
ก็ไม่นะส่วนใหญ่ก็อนุญาตแหละครับ
อ๋อ
ผ่านหมดผ่านหมด
ส่วนใหญ่คอนเทนต์ใครเป็นคนคิดครับ
เรื่อง YouTube เหรอครับ
ใช่
ผมว่าแชร์กันเพราะว่าเหมือน part เขาเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เขาอยากเล่า
อืม
อืม
part ผมก็มีเรื่องที่ผมอยากเล่าเหมือนกันก็เลยแบบค่อนข้างจะ น่ารักดี
แล้วเรื่องที่อยากเล่ามีเรื่องของเราบ้างไหมคะ
ก็มีครับ
นี่มันจะมีความลึกเขาเรียก exclusive มากกว่าข้างนอกไหมพี่มิว
เออกว่าใน IG ไหมเพราะใน IG มันก็
เออ
คนใน IG
ดูแบบโอ้
ต้องบอกว่า <laughs> โอ้เลยเหรอ
ผมว่าโอ้นี่คือ
ก็เป็นแล้วแต่แพลตฟอร์มแล้วกันครับผมอย่างของ
เออ
YouTube เนี่ยก็จะเป็นเล่าพวกไลฟ์สไตล์
อืม
แต่ว่าถ้า IG ก็จะเป็นเล่าด้วยรูปวิดีโอบ้างคอนเทนต์บ้าง
อื
อยากรู้เวลาแบบมีคนงอแงใครเป็นคนแบบว่าปล่อยพลังอำนาจ
ม
ดึงกันขึ้นมารังสีอำมหิต
รังสีรังสี
อันไม่หิตเลยเหรอ ก็แบ่งกันไปแล้วกัน
อ๋อเหรอ
ต้องเรียกว่าเป็นคนคอยดึงสติให้กันและกัน
อ่า
ช่วยกัน
ใครดุกว่ากัน
ใครดูกัน แล้วแต่เรื่องแล้วกัน
แม่เออใครโหดกว่ากันนะ
ก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่อง
อ๋อ
เพราะหลายคนถามว่าจะได้เห็นวิวหรือจะเห็นการทะเลาะกันมากกว่าเพราะว่าทั้งคู่ก็พูดกันแบบ
เออ
น้ำลายไฟดับ
แย่งกันพูด
แย่งกันพูดนะ
ไม่กันพูดนะ ก็ใช้คำว่าช่วยกันพูดช่วยกัน
อ่า
กลัวกลัว
พูด
airtime ไม่ถึงกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยชิวๆมาก
อันนี้คือถ่ายเองหมดเลยเหรอ
ใช่ถ่ายเองหมดเลยก็ถือแบบคือ DJI แล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆครับ
มีเวอร์ชันยังไม่มี uncut
มีอะไรนะ
มีไหม uncut อ่ะ
มี uncut ไหม
มี uncut เห
โอ้ย
เ
รอ
เอาไปลงตรงไหน
ออ
อันคัดสมัครซับ
เฮ้ย
สมัคร sub เหรอ
อ๋อ
เป็นไอเดียที่ดี
cover ยิ่งกว่ากูอีก
เออ
เป็นไอเดียที่ดี
อีนี่ศึกษาข้อมูลมาเยอะกว่ากูอีก อ่ะโอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเข้าไปฝากเพลงนะ
ครับผม
ซิงเกิลใหม่ปล่อย
คะพี่นิว
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวจะ
เมื่อไหร่นะ
เออ
มีเหมือนหลังจากที่พักจากอัลบั้มแรกมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็จะเริ่มทำอัลบั้ม2แล้วนี่ก็เป็นซิงเกิลแรกวันที่24ตุลาคมนี้ครับผมจะปล่อย
อืม
แต่ว่า28ก็บวชแล้วนะ
ค่ะ
ระหว่างนั้นก็ฝากฟังวนกันด้วยครับผม
แล้วช่วงเดินสายโปรโมทเราจะยังไงฮะ
ก็
อ่ะเพลง
มีเวลาเดินสายแป๊บหนึ่ง
ผ่านเป็นคนตื่นทำหรืออะไรยังไง
แป๊บนึงแบ่งเวลาเข้าวัดไม่แบ่งเวลาเข้าวัดยังไงก่อน
ไปได้เหรอ
ทำหลายอย่างมากเลยนะ
เออ
ครับผมก็เหมือน pause เรื่องงานไว้แล้วก็ให้ทางทีมเนี่ยคอย run เรื่องงานไปครับผมเหมือนมีสต็อกคอนเทนต์ไว้ด้วยถ่ายงานไว้เรียบร้อยแล้วก็รอปล่อยอย่างเดียว
อ๋อ
แสดงว่าทำงานจนนาทีสุดท้ายเหมือนกันใช่ไหมพี่มิว
นาทีสุดท้ายเลยเดี๋ยวมีไปสิงคโปร์ด้วยครับไปงานที่
โอ้
อืม
สิงคโปร์
ยังไปอีกเหรอ
ใช่ไป
อืม
ก็เนี่ยเดี๋ยวกลับมาจากสิงคโปร์24ก็ปล่อยเพลงเลย
แต่เราบวชสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
อืม
ผม28นี้ครับ
28
เรียนเชิญพี่ๆนักข่าวด้วย
วัดไหนฮะวัดไหนนะพี่มิว
วัดลาดบพิตร
อาบาปิโอเค
โอเค
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับ